สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เป็นวันที่ 9 มกราคมนะครับ ก็ทำ OT นะครับ ก็ดูครับ เพราะว่างานมันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เราปิดอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้เป็นตู้ที่แบบว่าขายดีมากที่แบบว่าผมอยากแนะนำไปพี่น้องว่าตู้เบสซับ15ตัวนี้เอ้ยมันเสียงดีนะ มันแน่นดีนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ก็เป็น10 15 B พันนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีเสียงแน่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบสกลางแจ้งอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเชียร์พี่ๆน้องที่แบบว่าให้ลองไซส์นะครับ นี่ก็เพื่อนผมก็ทำงานไปนะครับ ผมก็จะมาพากนิดๆหน่อยๆนะครับ คือเราทำเสร็จกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ๆน้องๆคือ ว่า ตู้จากทางร้านเราว่าใช้ไม้อะไรทำนะครับ คือไม้อัดภูเขาแท้นะครับ เห็นหลายๆ คนถามเข้ามาว่าใช้ไม้อะไรนะครับ คือไม้อัดภูเขาแท้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่ๆน้องอยู่จังหวัดไหนอยู่เขตไหนของประเทศไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ พี่ๆน้องเห็นแบบว่าถามเข้ามาว่าจัดส่งไหมครับอยู่นี่ผมอยู่ปราจีนบุรีนะอะไรอย่างนี้นะครับ คือส่งหมดนะครับ ส่งทั่วไทยเลยนะครับ พี่ๆน้องก็ส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็จะได้ตะแกรงสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้ตัวนี้ B พัน B พัน15นะครับ ผมว่าสวยนะครับ ก็แบรนด์ AS Power Tech นะครับ และเราก็มีมันน่าจะมืดไปนะตรงนี้นะเห็นไหม ซื้อตู้เปล่าจากทางร้านเราไปก็มีสายให้นะครับ มีสายให้นะครับ บางร้านก็อาจจะไม่มีนะครับ อาจจะมีแค่แถบเปล่าๆไป คือไม่ได้ถูกๆนะครับ สายผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องๆตรงนี้หน่อยนะครับ คือการที่เราจะ ใช้ดอกครับผมเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะใช้โครงปั๊มหรือว่าโครงหล่อนะครับ แต่ว่าสายที่นำเข้าดอกลำโพงนะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับพี่ๆน้องๆก็ถ้าเป็นแบบทางร้านเราก็ทำแบบว่าทองแดงแบบว่า ล้วนเลยนะครับ ของแท้เลยนะครับ อย่าไปเอาแบบว่าของย้อมแมวที่แบบว่าตะกั่ว เคลือบตะกั่วแล้วมาเคลือบทองนะครับ แบบนั้นคือถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่เสียงมันจะมาไม่ครบมันก็จะ drop ลงนะครับตัวถ้าเราใช้สายดีๆ สายที่แบบว่าราคาสูงๆแพงขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เสียงเบส sub ออกมาได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ดอกที่แบบว่า แบบว่าจากมันกินวัตต์เท่านี้เท่านี้มันก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย ตะกั่วก็อาจจะ drop ลงเลยนะครับ เพราะว่าสายตรงนี้ก็คือแบบสไตล์แบบว่า เราเอา power เล็กๆ ไปขับดอก 18 นะครับ แบบนั้นเลย มันไม่พอนะครับ ก็แนะนำไปเพียงน้องสายตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เอาให้ดีนะครับเอ้ยเราซื้อเครื่องเสียงว่า มันแพงแล้วนะซื้อมาว่าแบบว่าเยอะหลายพันแล้วนะ เราต้องเอาให้จบนะครับ ให้มันแบบว่าคุ้มให้เสียงที่ออกมานี่มันเสียงดีนะครับ สายลำโพงแต่ละสายแต่ละรุ่นก็จะคิดว่าเอาสายถูกใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับ ต้องเอาสายที่มันดีนะคือคำแนะนำจากผมนะคำแนะนำจากผมนะครับ ก็ลองไปใช้ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ทางร้านเรา ผมทำการเปรียบเทียบเบิ่งแล้วนะ แล้วนะ <laughs> ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับพี่เพียงน้องก็ไม่มีอะไรมากมายก็อัปเดต อยากให้พี่เพียงน้องรู้ว่าจุดด้อยอย่าไปคิดว่าสายไม่มีผลต่อเสียงนะครับ คือมีผลต่อเสียงผมนะครับ ผมก็จะทำการแพ็คนะครับ วันนี้ก็ปิด B1015 ตัวนี้นะครับ B1015 8ใบแล้วก็จะเป็น KW 151นะครับ ก็อีก 8 ใบ 16 นะครับ รวมแล้วที่เราจะจัดส่งนะเป็น 16 ใบนะครับ พี่ๆน้องๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตะแกรงที่เราผมต้องทำยิงตะแกรงตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมทำเสร็จหมดแล้วผมต้องไปทำงานนะครับ พูดอะไรไม่รู้เลย เยอะแยะอะไรนะพี่ๆน้องๆก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อผ่านผมก็ได้นิดๆหน่อยๆผมลดให้ได้ ผมช่วยได้นะครับ ก็ค่าขนส่งอะไรคุยกันเข้าคอก็ถูกใจนะครับ ใจแลกใจนะครับ ใจแลกใจนะครับ ถ้าแบบพี่แบบว่าให้ใจผมผมก็ให้ใจพี่นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะแบบว่าซื้อขายกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วพี่น้องจบการรายงานเราเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนครับ